สวัสดีค่ะ พี่กวาวีนะคะ จากสถาบัน megastudy ค่ะ วันนี้นะคะ พี่กวาวีก็มีกิจกรรมดีๆมานำเสนอนะคะ เป็นกิจกรรมที่เหมาะกับผู้ปกครองและน้องๆ ระดับมัธยมต้นที่อยากสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมนั่นเองนะคะ ภายในงานของเรานะคะ เป็นงานที่ชื่อว่า TU Mock Test ซ้อมติดเตรียมนั่นเองนะคะ ภายในงานน้องๆ ก็จะได้ติวกับติวเตอร์ชั้นนำนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ คณิตศาสตร์ และก็ภาษาอังกฤษเลยนะคะ เมื่อเราติวเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมีการทำ mock test ค่ะน้องๆ ก็คือการทำข้อสอบจำลองนั่นเอง เพื่อให้น้องๆ เนี่ยได้รู้ว่าตัวเองมีจุดแข็งหรือจุดอ่อนอย่างไรบ้างนะคะ เมื่อน้องๆ รู้แล้วนะคะ เราก็จะไปทำการวางแผนการเรียน วางแผนการสอบเพื่อพิชิตเป้าหมายของน้องๆ นะคะ งานนี้นะคะพี่บอกเลยว่าจำกัดแค่เพียง ห้าสิบ ครอบครัวเท่านั้นนะคะ จัดขึ้นวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้แล้วนะคะ น้องๆ ต้องรีบลงทะเบียนแล้วนะคะ แล้วมาเจอกันนะคะที่สถาบัน megastudy เอ็ม บี เค ชั้น ห้า โซนดีค่ะ บ๊ายบาย
Study.